เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน 1นับถือศาสนา 2รักษาธรรมเนียมมัน 3เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ 4วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน 5ยึดมั่นกตัญญู 6เป็นผู้รู้รักการงาน 7ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน 8รู้จักออมประหยัด 9ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับกาลสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมนะว่าเพลงที่ครูป๊อกกับครูหนึ่งร้องไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพลงอะไร
ใช่แล้วค่ะเพลงอะไรนะคะคุณหนึ่ง
เป็นเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีค่ะ ซึ่งมีหน้าที่ของเด็กดีทั้ง 10 ข้อด้วยกัน
10 ใช่แล้วค่ะ
เอ๊ะหน้าที่ของเด็กดีเนี่ย เด็กดีต้องทำอะไรบ้างคะครูป๊อก
ค่ะข้อที่1นะคะเด็กๆทุกคนมีศาสนาที่ตนเองนับถือได้แก่ศาสนา พุทธศาสนา อิสลามและศาสนาคริสต์ 2เด็กๆต้องรู้จักการไหว้และรู้จักขอบคุณเมื่อผู้ใหญ่ให้ของ 3เด็กๆต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และอยู่ที่โรงเรียนเด็กก็ต้องเชื่อฟังคุณครู 4เด็กๆต้องพูดจาอ่อนหวานพูดคำหยาบได้ไหมคะ ไม่ได้เลยนะ 5เด็กๆต้องรู้จักกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่และต้องรู้จักกตัญญูต่อผู้ที่มีพระคุณด้วยค่ะและมีอะไรอีกคะครูหนึ่ง
ข้อที่ 6 นะคะ เด็กๆก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน 7เด็กๆต้องตั้งใจเรียน เวลามาโรงเรียนเนี่ยเด็กๆก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาเรียนกับคุณครูนะคะ 8เด็กๆก็ต้องรู้จักอดออม รู้จักประหยัด 9เด็กๆก็ต้องซื่อสัตย์ไม่พูดโกหกเลยนะ และข้อที่10ข้อสุดท้าย เด็กๆก็ต้องมีน้ำใจ รู้จักช่วยเหลือ รู้จักช่วยเหลือเพื่อนๆในห้องเรียน ช่วยเหลือคุณครู และรู้จักช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมปฏิบัติด้วยนะ ถ้าคนไหนปฏิบัติก็จะเป็นเด็กที่ เก่งมากๆเลย
แล้วที่สำคัญเนี่ยวันนี้ครูหนึ่งเนี่ยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำกันด้วยค่ะครูป๊อก
ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมอะไรคะคุณหนึ่ง
เป็นกิจกรรมหน้าที่เด็กดี ครูหนึ่งเนี่ยอยากให้เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านค่ะ เอ๊ะแล้วงานบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างคะครูป๊อก
งานบ้านมีอะไรบ้างนะคะ ใช่แล้วค่ะ มีกวาดขยะค่ะครูหนึ่ง แล้วก็มีถูพื้น เช็ดโต๊ะด้วยค่ะ
โอ้เยอะมากเลย เด็กๆอย่าลืมทำงานบ้านซึ่งเป็นหน้าที่ของเด็กดีด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ่ายรูปมาให้ครูป๊อกกับครูหนึ่งดูด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะครูป๊อกกับครูหนึ่งรอดูอยู่นะคะ แล้วเมื่อเด็กๆทำงานบ้านเสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ และก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะ ป้องกันเชื้อโรคโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายนะคะ แล้ววันนี้ครูป๊อกกับครูหนึ่งลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย